เอา โดนๆ ออกมานามาเบิ่งข้าว เพิ่นก็เขียวงามอยู่ดอกครับ หม่องนี้ หม่องนี้ปรากฏว่าเพิ่นนอนรอแล้วเด้อนี่เด้อ แต่ว่าเป็นฮวงแล้ว แต่ว่าบ่ทันแก่อยู่ แต่ว่าเป็นฮวงแล้ว แต่ว่าเพิ่นก็นอนหล้านอนถ่าซะเกิน เพิ่นคร้านยืนนอนถ่าเลยเนาะ เอา บ่เป็นหยัง นอนก็ถ่าเอาคือเก่านั่นล่ะ ขอแต่ว่าเป็นฮวงให้เด้อ ขอแต่ว่าเป็นฮวงให้ บ่รีบให้ เอาหมด เอาซุฮวงนั่นล่ะ นอนก็ได้เด้อ แต่ว่าเป็นฮวงให้แหน่ เป็นฮวงให้แหน่ สินำเกี่ยวมันล่ะ เกี่ยวบ่ได้ก็สินอนกลิ้งเก็กเอาคือเพิ่นว่าน่ะเนาะ เอา เฮ็ดจั่งใด เป็นหมากเป็นฮวงให้แหน่ ล้มก็ได้นอนก็ได้ เอา มุมนี้เพิ่นนอนแล้ว มันงามโพดบ่เหรอ แต่ว่าบ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้พี่น้อง บ่ได้หว่านปุ๋ยจักเม็ดเด้ บ่ได้หว่านปุ๋ยจักเม็ดเลย เม็ดเดียวก็บ่ได้หว่าน เป็นธรรมล้วนๆ เลยนะครับ ธรรมชาติล้วนๆ เลยครับ บ่ได้หว่านปุ๋ยเด้อพี่น้องเด้อ แต่เพิ่นก็ได้ออกหมากออกผลส่ำนี้ เอา หม่องนี้ก็นอนคือกันนี่ หม่องนี้ก็นอน นอนถ่าเอาแล้วมุมนี้นะครับ นะ เพิ่นอาจจะต้นสูงเกินไปตินี่ เพิ่นเลยขี้คร้านยืนถ่า เลยนอนถ่าซะเกินเนาะ เอา บ่เป็นหยัง คือว่านั่นล่ะ นอนถ่าก็ได้ ขอแต่ว่าเป็นฮวงให้แหน่ พ่อใหญ่ก็สินำเกี่ยวนำเก็บเอาทุกฮวงนั่นละ เกี่ยวบ่ได้ก็สินอนกลิ้งเกียกเอานะ เอา นี่นะครับเด้อพี่น้องเอ้ย ก็สิอาศัยพี่น้องเพิ่นละมาเก็บมาเกี่ยวให้ก็ได้ ข้าน้อยก็สิถ่ากินตั้งแต่อยู่ในติ๊บเพิ่นละ รู้จักกินแต่ในติ๊บเท่านั้นล่ะ ข้าน้อยก็ได้ ผู้มาเกี่ยวก็สิแม่นพี่น้องละ ผู้มาดำหว่านไถก็เป็นพี่น้องหั่นละ ผู้นึ่งให้กินก็สิแม่นไทเฮือนไทซานหั่นละ ผมก็กินอยู่ในติ๊บข้าวอย่างเดียว ผมเห็นข้าวเห็นแต่ในติ๊บข้าวหั่นละ ในนาในท่งสิบ่เห็นจักเทื่อดอก เฮ็ดบ่เป็น คนขี้คร้านเฮ็ดได้ครับพี่น้อง คนขี้คร้านก็อาศัยเพิ่น เพิ่นดูน่ะเนาะ เพิ่นดูเฮ็ดกินเป็นหั่นละ อาศัยเพิ่นนะครับ โอ้ งามอยู่เลยครับพี่น้อง ถือว่างามอยู่ พุ้นนะครับ สูงเด้ คันไปยืนก็สิประมาณสิเกือบ 200 เซนพุ้นเด้ครับนี่ คันไปยืน 200 เซนพุ้นเด้นี่ ผมสูง 170 ถือว่ามัน 200 กว่าๆ พุ้นเด้ครับ ความสูงของมันนะครับเนาะ ถือว่างามอยู่เด้ครับพี่น้องเอ้ย ข้าวงามอยู่ แต่บอกก่อนนะครับว่าบ่ได้ใส่ปุ๋ยจักเม็ดเด้ครับ บ่ได้หว่านปุ๋ยเลยนะครับ แต่ผมก็จะมีวิธีการคือว่าผมสิ หลังจากไถแล้วเนี่ย ผมสิไถกลบเฟียงไว้เด้อ ไถแล้วผมสิไถถมตอเฟียงไว้ เอารถไถมาถมตอเฟียงไว้นะครับเนาะ เนี่ย ก็จะมีต้นกล้วยต้นหยังเล็กๆ น้อยๆ นะครับ เอามาถิ่มไว้ปกไว้ เพราะมันเป็นฮูเป็นฮอยเป็น ได้เบิ่ง เอามุมนี้ก็นอนคือกันครับ มุมนี้ ส่วนมากสินอนทุกปีครับ ส่วนมากนาผมสินอนถ่าทุกปีนะครับ นอนถ่าเพิ่นคร้านยืนคร้านนั่ง เพิ่นนอนอย่างเดียวเนาะ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง นอนก็ได้ครับ ตามอารมณ์ตามอัธยาศัยเด้อครับเด้อ สินอนถ่ายืนถ่าก็ได้ แต่ว่าก็สิบ่ถิ่มบ่ปาดอก สินำเกี่ยวนำเก็บเอาให้หมดนั่นละ หม่องนี้ก็บวกน้อยๆ พอได้ส้นฮ่มบังติ ปูปลาก็ได้เอานะครับ น้ำใสติ่งบิ่งจักติ ก็บ่เป็นหยังครับ ปีนี้แปนออกแล้วนะครับ สิมาหื้อมาตักขึ้นอีกดอกให้มันเลิกกว่าเก่าคือเก่าอยู่นะครับเนาะ มันตื้นแล้ว สิเอา บ่แม่นแมคโครก็สิเอาคนนะครับ มาเอาขึ้น ปีละเมตร 2 เมตรไปนี่นะครับเนาะ นี่ก็ไม้ไผ่เสียงไผ่ กับปีนี้ก็เพิ่นก็เกิดขึ้นหลายลำอยู่เด้ปีนี้ เพราะว่าเอามากินบ่ทัน ก็ว่าสิเอาออกเคิ่งหนึ่งนะครับ เอาออกเคิ่งหนึ่งพอได้มาหม่องนี้พอได้เป็นฮอยรถเข้ามาหลมนี่แน่ซั่นดอก ยามรถมาก็แล่นเข้ามามุมนี้ ให้มันแล่นได้แน่ คือต้องเอากอไผ่ออกเคิ่งหนึ่งนะครับ เอาเคิ่งหนึ่งให้เหลือไว้แต่เคิ่งพี้ เคิ่งนี้เอาออกนะครับ ทางนี้ก็เคิ่งนี้เอาไว้ เคิ่งนี้เอาออกซี้นะครับเนาะ มาจากเคิ่งนี้มาฮอดนี้มันก็สิเป็นหม่องจอดรถได้นะครับเด้อ เป็นหม่องจอดรถได้เนี่ย เอารถมาไว้นี้ หลมนี่ดอกครับ แต่ว่าอาศัยความชำนาญเติบนะครับเนาะ ก็บ่เป็นหยังครับ เฮ็ดอยู่น้อยๆ เฮ็ดอยู่น้อยๆ พอได้อยู่ได้กินก็เอาแล้วครับพี่น้อง บ่หวังซื้อ บ่ได้หวังขายดอก เฮาบ่ได้ซื้อ เฮาบ่ได้ขาย บ่ได้ซื้อ ส่ำได้ขายนั่นล่ะ เฮาได้อยู่ได้กินนะครับ ได้ไปใช้แนวอื่น เงินซื้อข้าวกินก็เอาไปใช้แนวอื่นคือเก่านั่นละ มา มุมนี้เพิ่นก็นอนถ่าคือกันครับ มุม โอ้ เริ่มนอนหลายแล้ว เริ่มนอนหลายแล้ว เคิ่งต่อเคิ่งเด้นี่ เริ่มนอนแล้วนะครับเนาะ บ่ทันได้แก่ บ่ทันได้แดงส่ำเด้นี่ เพิ่นนอนถ่าเคิ่งต่อเคิ่งแล้ว โอ้ ถือว่างามครับพี่น้อง ข้าวงามอยู่ครับ เบิ่งแล้วถือว่างามอยู่เด้ บ่แม่นขี้ร้ายนะครับ แต่เพิ่นก็นอนแล้วก็สิอาศัยเกี่ยวนะครับเด้อ เกี่ยวเอาทุกฮวง กอเอาทุกฮวงเอา แม่นสิน้อยสิหลายก็เอามันทุกฮวงนะครับ ทุกเม็ดทุกฮวง ถือว่าเป็นการเฮ็ดไปพอได้กินนะครับเนาะ แต่ว่ากุ้มกินนะพี่น้องเอ้ย กุ้มกินอยู่ครับ ปีกายก็ได้ เดี๋ยวนี้ก็เหลือข้าวอยู่หั่นประมาณหว่างสองสอบ เหลือหั่นสอบหนึ่งครับ เหลือสอบหนึ่งคือสอบข้าวสารเด้อ ข้าวสาร ข้าวเหนียวสีเบิดแล้วนะครับ ก็คาดว่าสิถึงอยู่ดอก สิกุ้มอยู่ ยังบ่ถึงอาจจะได้ซื้อจักหว่าง จักหว่างจักหน่อยหั่นละนะครับ คันบ่ถึงก็ได้ ได้เกี่ยวได้กินนะครับพี่น้อง อันนี้เฮ็ดนา เฮ็ดนาพอได้กินเจ้าของนี่แหละครับผม ถือว่างามอยู่เด้ครับ ข้าวถือว่างาม ปีนี้เกี่ยวแล้วก็สิจ้างเขาเจ้าเอารถไถมาไถถมตอเฟียงไว้นะครับ ถมตอเฟียงไว้ ฮอดยามฝนตกมาแล้วก็ไถเอาปีนขึ้น ปีนขึ้นก็ตากแดดตากฝนไปจักหน่อยหนึ่งก็หว่านไถกลบขึ้นนะครับเนาะ ก็สิปีนกินหงายกินนะครับ เอิ้นว่าขวมกินหงายกิน พลิกแผ่นดินกิน ก็คือชาวเกษตรกรเฮานี่ละ อาชีพพลิกแผ่นดินกิน ก็ปีนขึ้นปีนลงนี่นะครับ ปลูกนั่นแล้วก็ปลูกนี่ ปีนไปปีนมาก็เอาฝุ่นหยังมาใส่ให้มันกินนะครับ ตั้งเฮ็ดนาก็คือปีนขึ้นปีนลงนะครับ ไถแล้ว บัดนี้เกี่ยวแล้วผมก็สิปีนมันลง ปีนเอาดินลงไปไว้ข้างล่าง ยามหว่านก็สิปีนขึ้นมา ให้มันข้าวเกิดนะครับ ปีนไปปีนมา พอส่ำนี้นะครับ ทรัพย์ในดินสินในน้ำนะครับเนาะพี่น้อง เฮาก็ใช้ความพยายาม ใช้ความอดทนนะครับ วิธีการเอานะครับ บ่ให้ดินมันจืด บ่ให้ดินมันจืด ให้ดินมันมีพืช มีปุ๋ย มีฮิวมัสนะครับ ให้ต้นไม้ต้นพืชได้งามนะครับ มันก็อยู่นี่ตลอดไปนะครับ มีแต่คนเฮาจากไปนะครับ ผืนแผ่นดินบ่หนีไปไสครับพี่น้อง มาจากชั่วอายุคนแล้ว ยังจะไปอีกเรื่อยๆ นะครับ ผืนแผ่นดินนะครับ บ่หนีไปไส เฮาก็อาศัยนะครับ อาศัยผืนดินทำกินนะครับ พลิกแผ่นดินกินอยู่นี่นะครับ อิสระเสรีเฮานะครับ มีที่ไหน ประเทศไทยของเฮานี่แหละครับ บ้านหนองขุ่นเฮานี่แหละครับ สุขสุดยอดแล้วครับพี่น้อง สุขใดในเท่าบ้านหนองขุ่นนะครับ นะครับ ผมก็คนบ้านหนองขุ่นก็อยู่บ้านเจ้าของนี่แหละครับ จะมันดีหลายนะพี่น้องเนาะ บ้านไผบ้านมันนะครับเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าไผ ทุกผืนแผ่นดินนั่นนะครับเนาะ มันความเคยชิน ความเคยอยู่ ความฮักผืนแผ่นดินเกิดของแต่ละคนบ่คือกันนะครับเนาะ เป็นผืนแผ่นดินเกิดของไผของมันก็อยู่ฮักแพงนะครับเนาะ ฮักแพงนะครับ ต่างก็มีความพออกพอใจในความเป็นของเจ้าของ ในความเป็นตัวของเจ้าของ ในชาติกำเนิด ในถิ่นฐานกำเนิดของเจ้าของก็มีความภาคภูมิใจ มีความรักความแพงนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีที่งามนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ออกมาเบิ่งมาข้าว เบิ่งไฮ่เบิ่งนาเบิ่งข้าวแล้วก็ดีใจหลายครับ ภูมิใจหลาย มีความสุขนะครับเนาะ ก็เห็นแต่พี่น้องกันว่า โอ้ เป็นจั่งใดอาจารย์พ่อใหญ่ ข้าวงามงามแต่ปีนี้ ว่า เอ้ย บ่ทันได้เบิ่งอยู่หั่นดอก บ่ได้มา แต่ไปหาเล่นหาเที่ยวก็มาเลาะเบิ่งนะครับ มาเลาะเบิ่ง มาเบิ่งก็แม่นอีหลีเด้อล่ะครับ ข้าวงามอยู่เด้ ไหว้วานเด้อ ไหว้วานทางน้องไพร่ น้องไพร่ น้องชาย ทางญาติพี่น้องนะครับ แม่อ้วน อายุช่วงนะครับ มาเฮ็ดซอยนะครับ สู่กิน กระทั่งความเป็นมาก็คือให้บ่าวกดนะครับ บ่าวกดนะครับ หลานชายเพิ่นได้มาไถให้ ก็ให้พ่อลุงแสงนะครับ ลุงแสงนะครับ เพิ่นเป็นผู้มาหว่านให้นะครับเนาะ เพิ่นเป็นผู้มาหว่านให้ ผมเป็นผู้นั่งให้กำลังใจเพิ่นนะครับเนาะ ผมเป็นผู้นั่งเบิ่ง เพิ่นเป็นผู้มาไถมาหว่านให้ บัดนี้เกี่ยวก็สิแม่นอายุ แม่นเอาช่วง แม่นอาศัยแม่อ้วนนะครับ เพิ่นมาเกี่ยวใส่ปีกายนี่นะครับ กับลูกหลานในบางส่วนครับมาเกี่ยวซอยนะครับเนาะ พอได้ขึ้นเล้าขึ้น เกี่ยวแล้วก็ขึ้นเล้าขึ้นซานให้นะครับ ผมก็สิมีหน้าที่ให้พ่อใหญ่เติงสีให้กินนะ ผู้หนึ่งให้กินก็สิแม่นไทเฮือนไทซานนึ่งให้กินครับ ผมเห็นแต่อยู่ในติบข้าวครับเด้อผม ถ้ากินแต่ในติบข้าว เปิดข้าวติบข้าวขึ้นมามีข้าวกินก็รอดตายเลยครับ มื้อใดเปิดติบข้าวขึ้นมีข้าวให้กินเอ้ย วันนี้สบายแล้ว มีข้าวกินแล้วนะครับ เฮ็ดหยังก็ได้ อยู่ไสก็ได้ ขอแต่ว่ามีข้าวกินครับพี่น้องเอ้ย ขอแต่ว่ามีข้าวในท้อง มีข้าวให้กิน อยู่ไสก็ได้นะครับ สำบายสำบายนะครับเนาะพี่น้องเนาะ เอาครับพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงครับ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี สุขใดพรใดอันประเสริฐ ขอให้พี่น้องจงประสบพบเห็นนะครับพี่น้องเด้อ ฮักกันแพงกันนะครับพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ สบายดีครับผม สวัสดีครับ